ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม อย่างที่เห็นนี้เลยนะผมเนาะวันนี้ผมมีประทัดกับตันบาประทัดลูกบอลแบบ1 บาท แล้วก็แบบ2 บาท แล้วก็น้ำเขียวนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจุดใส่น้ำเขียวของเรากันนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเกิดยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะผมเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินทรอนมา โอเคนะผมนี่ครับผมอันนี้คือประทัดลูกบอลแบบ1 บาทนะผมแล้วก็แบบ2 บาทเรายังไม่ได้แกะเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันนี่คำเตือนก็บอกกันนะผมเนาะแล้วก็ประทัดกัปตันบาร์ครับผมน้ำเขียวของเราบอกเลยว่ายังไม่ได้แกะเลยนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาจุดใส่แบบว่า ให้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาประทัดกัปตันบาร์ไว้ตรงนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเราพร้อมกันแล้ว วันนี้ย้ายก่อนนะเดี๋ยวมันตุ้มตามตุ้มตามใกล้ๆ แบบนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาเก็บประทัดกัปตันบาร์กันเลย นี่ฮะโอเค ประทัดกัปตันบาร์ของเราไม่รู้ว่าจะจุดติดหรือเปล่านะมีลมนะฮะผม โอเคไว้ตรงนี้นะฮะกัปตันบาร์ของเราเล็กๆครับผมไม่แรงนะฮะ โอเคพร้อมกันแล้วมาดูกันเลย โอเคมา ดูนะฮะ โอเคมา ดูนะฮะ โอ้ กำลังจะทัดว่าติดไหมดูดิโอ้ แรงอยู่นะ เอาใหม่ครับผมอีกนัดหนึ่ง ตอนนี้ดังเข้าไปข้างในแล้วนะ มา โอเคมา โอเคมา ว้าว ไม่กระทบอะไรนะผมเนาะประทัด น้ำเขียวของเราทนทานเหลือเกิน ดูนะฮะ เฮ้ยโอเคมา เอา ดับใช่ไหมโอ้โหแบบนี้อันตรายนะฮะ นี่ นี่ฮะ อย่าไปทำตามนะครับบอกเลยว่ามันอันตรายมากเลยนะฮะ รอบนี้เอาแบบนอนดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองแบบนอนดูฮะ โอเค ว้าว โอเคโอ้โหอยู่ข้างในเลยนะฮะมา โอ้โห อยู่ข้างในเลยนะฮะมา น้ำเขียวของเรา ออกไหม โอ้ ยังไม่ออกนะครับ มาดูกัน ผมคิดว่า ไม่ต้องถึง2 บาทแล้วล่ะน่าจะถึงแค่1 บาทนี่ก็ทะลุระเบิดตุ่มตวมแล้วมันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูแบบ1 บาทกันนะฮะเราต้องจุดแล้วก็วิ่งให้เร็วที่สุดนะครับผมแบบนี้แล้วกัน มาอย่าไปทำตามนะผมเนาะคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมพร้อมกันแล้ว3 2ว้าว ว้าว โอ้โหโอ้โห น้ำเขียวของเราออกแล้วดู แต่ก็เล่นน้อยนะ นี่ โอ้ นี่เหมือนเกล็ดปลาเลยอ่ะดูดิ มีรอยออกมาเหมือนเกล็ดปลาเลยเว้ย นี่ฮะ แบบ1 บาททะลุออกมาสัก 5% นะครับผมเนาะ มาเดี๋ยวเรามาแกะแบบ2 บาทกันนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวเรามาแกะนะฮะ ลูกบอลแบบ1 บาท2 บาทนะผม ใครที่สนใจนะก็ทันมาได้นะผมเนาะที่เฟซส่วนตัว เด็กบนดอยได้เลยนะฮะ แป๊บนึง ตั้งก้อนแล้วแกะดีกว่าแกะยากนะฮะโอ้ ก้อนล้มไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ โอเค มา โอเคพร้อมกันแล้วแบบ2 บาทนะฮะแบบ2 บาทว้าว บอกเลยว่าแรงมากเลยนะฮะ คลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะฮะอย่าไปทำตามนะมา ดูกันเลยแบบนี้อยู่แบบนี้แหละ โอเคพร้อมกันแล้ว3 2โอ้โห โห น้ำเขียวถูก ยังถูก นี่ฮะตอนนี้ก็คือแบบ น้ำเป็นฝ้าไปหมดละอ่ะ มันไม่โดนเต็มๆอ่ะแต่โดนปะทะของเราเต็มๆเลยดูดิ อ่ะ มันต้องปิดไว้ เพราะว่ามีแรงแบบว่าดังออกมาทางด้านขวาด้วยเนาะมันไม่โดนเต็มๆนะเอามา รอบนี้คิดว่าน่าจะโดนเต็มๆนะฮะ เฮ้ยโอ้โห มา เฮ้ยโอ้โห มา มา ไปทะลุไปละ น้ำของเราก็จะหมดละ รอบนี้ ขวดแบบ ออกมาละดูน้ำไหลออกมาหมดละ รอบสุดท้ายแบบ2 บาทดันเข้าไปตรงนี้ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามันติดแล้วเดี๋ยวผมจะดันลงไปอีกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทันหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ ยแค่ <laughs> อย่าไปทำตามนะดีนะที่มันโดนน้ำแล้วก็ดับไปอ่ะ ไม่งั้นดูดิมันกระเด็นมาตรงนี้เลย <laughs> เอ้ย เอ้ยนี่ ใช่ลูกนี้ไหมนี่ฮะใช่ครับ นี่ฮะ โอ้โหคลิปนี้เกือบได้แพ้อ่ะ นี่ ดันเข้าไปท่าไหนวะเด้งออกมาเฉยเลย โอเคเราไม่ต้องดันดีกว่าเนาะ อยู่แบบนี้แหละให้มันอยู่แบบนี้แหละมา มา มา โอเค ผ่านยับเยิน แต่ก็ไม่ถึงจะกลับมายับเยินขนาดนั้นนะ นี่ไง อ่ะ นี่ ฝาก็แกะโดยอัตโนมัตินะก็แกะหรือยังตอนนี้เดี๋ยวเราลองแกะดู แกะละมันไอ้นี่ละ มันขาดของมันเองอัตโนมัติแล้วล่ะโอเค เนาะโอเคครับผมเนาะคลิปนี้ อย่างที่เห็นนี่เลย จะประมาณนี้โอ้ ดู ตรงนี้ได้แผลด้วยนะ ถุงของเราฉีกขาดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับจะประมาณนี้นะผมเนาะท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ